ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันและถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับประเด็นของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีกับติ๊กต็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาวกามินค่ะที่ได้มีการตอบโต้กันไปมาผ่านไลฟ์ซึ่งในประเด็นหนึ่งที่ถูกตั้งข้อสงสัยอย่างหนักจากชาวเน็ตนั่นก็คือปมเรื่องของการเสียภาษีในการทำงานในเมืองไทยของกามินนั่นเองค่ะล่าสุดค่ะ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านพี่ปูซึ่งเป็นผู้จัดการของทั้งคู่ค่ะก็ได้ออกมาอธิบายถึงการเสียภาษีของกามินว่าถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยโดยมีนักกฎหมายเป็นคนจัดการรวมไปถึงกามินจะสิ้นสุดความเป็นพนักงานของบริษัทชาลีในสิ้นเดือนกันยายนนี้ค่ะโดยระบุค่ะว่าเนื่องจากมีนักข่าวโทรมาถามข้อมูลเกี่ยวกับแน็กและกามินจำนวนมากซึ่งปูเองก็รู้สึกเสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากการยุติความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในตอนนี้เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องทั้งคู่อยู่ในความดูแลของปูปูก็ยังคงรักและหวังดีกับน้องทั้งคู่เสมอมาและในที่นี้ปูขอพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของทั้งคู่ที่ปูรับผิดชอบนะคะเรื่องที่หนึ่งกามินเข้ามาทำงานถูกกฎหมายหรือไม่เรื่องขั้นตอนของการเข้ามาทำงานในไทยของกามินนั้นปูและเปิ้ลได้แนะนำนักกฎหมายและนักบัญชีผู้เชี่ยวชาญด้านการทำงานของต่างชาติในไทยมาช่วยดูแลโปรเจกต์นี้ให้กับบริษัทชาลีเพื่อให้กามินเข้ามาทำงานในไทยได้ถูกต้องตามกฎหมายและได้ถูกต้องตามระเบียบต่างๆสำหรับเรื่องใบอนุญาตการทำงานนั้นเราได้ทำเอกสารครบถ้วนทุกขั้นตอนแล้วซึ่งมีสี่ขั้นตอนหลักๆดังนี้ หนึ่ง การขอ ดับเบิลยู พี สาม และ Non-B สอง การออกเล่มใบอนุญาตการทำงานหรือ Work Permit สาม การขอวีซ่าทำงานได้หนึ่งปี สี่ การขอ Multiple Entry ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกท่านด้วยอย่างมากค่ะและณปัจจุบันทางบริษัทชาลีจะทำการแจ้งชื่อกามินออกและสิ้นสุดการเป็นพนักงานในเดือนกันยายนนี้เรื่องที่สองการเสียภาษีของกามินถูกต้องหรือไม่เรื่องภาษีและการหักค่าใช้จ่ายต่างๆเราได้ตกลงและชี้แจงให้แน็กและกามินทราบตั้งแต่ต้นและรายได้จากการทำงานของทั้งกามินและชาลีจะรับเงินผ่านบริษัทชาลีตาม Work Permit ในส่วนของการเสียภาษีของกามินนั้นบริษัทชาลีได้หักหน้าที่จ่ายสำหรับเงินได้กามินถูกต้องตามหลักการจ่ายเงินได้ให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทยแต่อยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันถูกต้องตามระเบียบแล้วค่ะและนักบัญชีจะต้องมีหน้าที่ยื่นเรื่องดำเนินการที่สรรพากรให้ออกหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายรับรองรายได้และการหักภาษีในไทยฉบับภาษาอังกฤษเพื่อส่งให้กามินเรื่องที่สามเรื่องรายได้ค่าตอบแทนในส่วนของกามินสำหรับเรื่องรายได้ของกามินในแต่ละเดือนนั้นจะสรรออกมาเป็นสามส่วนดังนี้ส่วนที่หนึ่งค่ะหักเป็นค่าบริหารจัดการเข้าบริษัทชาลี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนนี้ประกอบด้วยสองส่วน A สิบเปอร์เซ็นต์ หักเป็นค่าผู้จัดการขายงานหรือปูโดยเรทนี้เป็นเรทที่มีการตกลงก่อนรับงานกับน้องทั้งคู่แล้วหมายเหตุเฉพาะงานพรีเซนเตอร์เท่านั้นที่หัก สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกามินมีงานพรีเซนเตอร์สามแบรนด์สินค้าค่ะ B คือส่วนที่เหลือหักเป็นค่าใช้จ่ายการออกทำงาน อาทิเช่น ค่าสถานที่และจ้างทีมงานในการทำงาน ค่าใช้จ่ายในสตูดิโอต่างๆ ค่าช่างแต่งหน้า ช่างทำผม ค่า costume ค่าเช่ารถ และหักเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของกามิน อาทิเช่น ค่าอาหารและเครื่องดื่ม ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าล่าม ค่าที่พัก ค่าจิปาถะอื่นๆ ส่วนที่สองหลังจากหักในส่วนที่หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนที่เหลือนักบัญชีบริษัทได้คำนวณหักภาษีหน้าที่จ่าย เพื่อนำส่งสรรพากรถูกต้องทุกเดือนค่ะ ซึ่งถูกต้องตามหลักการจ่ายเงินได้ให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทย แต่อยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ส่วนที่สามค่ะ หลังจากหักในส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองแล้ว ที่เหลือจะเป็นรายได้ที่กามินได้ เรื่องที่สี่ เรื่องสัญญาของลูกค้าพรีเซนเตอร์งานคู่ทั้งหมดของแน็กและกามิน สัญญาทุกตัวได้หมดตามระยะเวลาของสัญญา น้องทั้งคู่ไม่ได้มีใครเสียค่าปรับใดๆค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากให้กำลังใจกับทุกฝ่าย ให้เราทุกคนผ่านเรื่องนี้กันไปได้ กอดทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ